อาทีนี้ไปกันที่รองผบชนกันบ้าง เปิดเผยนะคะว่า สิบห้า ผู้ต้องหาในคดีตึกสตงถล่มเนี่ยค่ะให้การปฏิเสธ พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะคะ แล้วก็เตรียมขยายผลต่อเพื่อเอาผิดผู้สนับสนุน หลังพบการก่อสร้างเนี่ยคืบหน้า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจ่ายเงินไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมนะคะ เก้าร้อย ล้านบาทค่ะ ที่สน.บางซื่อค่ะพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาประชุมติดตามความคืบหน้าคดี หลังศาลอนุมัติออกหมายจับ สิบเจ็ด ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับอาคารสตงถล่ม พลตำรวจตรีนพสินกล่าวว่าสำหรับทั้ง สิบเจ็ด คนนะคะ ทั้งบริษัทผู้ออกแบบผู้ควบคุมการก่อสร้างและผู้รับเหมาก่อสร้าง วันนี้เนี่ยพบว่ามีผู้ต้องหาที่เดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วทั้งหมด สิบห้า คนค่ะ อีก สอง คนเป็นผู้บริหารของบริษัทวอแหวนและสหายคอนซัลแทนต์นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนนิติบุคคล และในนามส่วนตัวก็ได้ประสานว่าจะเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนช่วงบ่ายค่ะ ขณะที่พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาทั้งหมดโดยในระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทั้งหมดค่ะ พร้อมกับขอกลับไปเตรียมเอกสารคำให้การมาส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนภายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ เบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ ในส่วนของพนักงานสอบสวนก็จะทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยคำให้การใดที่เป็นประโยชน์หรือว่าคำให้การใดที่เราสอบปากคำไปแล้วเราจะเอาไปขยายผลต่อว่าจะมีผู้อื่นผู้ใดที่มีการกระทำผิดหรือมีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมที่จะดำเนินการต่อเนื่องหรือไม่ ส่วนจะมีการขยายผลไปถึงพนักงานข้าราชการที่เซ็นรับตึกด้วยหรือไม่พลตำรวจตรีนพสินบอกว่าเราเนี่ยรอข้อมูลข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงที่ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาก่อนเนื่องจากขณะนี้ยังไม่ได้รับข้อมูลและการขยายผลของการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คน หากมีพยานหลักฐานเพิ่มเติมต่อเนื่องหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลใดไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะที่มีการตรวจรับ ที โอ อาร์ ตั้งแต่เริ่มต้นก็จะขอหมายจับต่อไปค่ะโดยในส่วนนี้ประสานกับ ดี เอส ไอ อย่างใกล้ชิด ซึ่งในส่วนของ ดี เอส ไอ ก็ดำเนินการเรื่องของนอมินีและหัวประมูลเนื่องจากได้รับเป็นคดีพิเศษไปแล้วอยู่ระหว่างดำเนินการเช่นกัน พลตำรวจตรีนพสินบอกว่าพฤติการที่ทำให้พนักงานสอบสวนไปขอหมายจับตามมาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่อง สองร้อยสามสิบแปด นั้นเนี่ยเนื่องจากว่าการออกแบบควบคุมและก่อสร้างเป็นไปตามหลักเกณฑ์จึงเป็นเหตุให้อาคารถล่มและมีคนเสียชีวิตโดยจากการรวบรวมพยานหลักฐานในเรื่องของการออกแบบมีพยานผู้เชี่ยวชาญยืนยันนะคะว่าแบบแปลนการก่อสร้างดังกล่าวไม่สอดคล้องกับกฎกระทรวงและไม่ได้มาตรฐานค่ะ ส่วนการควบคุมงานและการก่อสร้างก็ได้ตรวจพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ ทั้งจากกองพิสูจน์หลักฐาน ดี เอส ไอ และกรมโยธาธิการและผังเมือง โดยเป็นการตรวจสอบวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปูนหรือว่าเหล็กเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าผลการตรวจสอบออกมาชัดเจนว่าไม่ได้มาตรฐาน โดยตาม ที โอ อาร์ จะถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องใช้เหล็กเส้นหรือว่าปูนเนี่ยตามมาตรฐานแบบไหน แต่ว่าการก่อสร้างดังกล่าวไม่เป็นไปตาม ที โอ อาร์ ที่กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ และต่ำกว่ามาตรฐานจึงถือว่ามีความผิด รวมถึงยังมีการแก้ไขแบบแปลนในตัวของปล่องลิฟต์และคอลิฟต์ค่ะ โดยใช้ลายเซ็นปลอม เพื่อปลอมวุฒิวิศวกรที่ใช้ยืนยันในการแก้ไขแบบซึ่งนายสมเกียรติชูแสงสุขค่ะ อ้างว่าตัวเองเนี่ยถูกปลอมลายมือชื่อ ทางตำรวจนะคะ ก็ส่งลายเซ็นที่ถูกแอบอ้าง ไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐาน ก็ปรากฏว่าลายเซ็นดังกล่าวเป็นลายเซ็นปลอมจริงนะคะ ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยจึงไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ แล้วก็ไม่ได้มาตรฐาน จึงใช้เป็นพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับ ถามว่าสรุปแล้วมีการตรวจรับงานทั้งหมดเนี่ยกี่งวดพลตำรวจตรีนพสินบอกว่าก่อนหน้านี้ทางสตง.ตรวจรับงานไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง งวด โดยพนักงานสอบสวนเรียกเจ้าหน้าที่ทำการตรวจรับพัสดุมาสอบปากคำแล้ว ทั้งคณะกรรมการตรวจรับการออกแบบการก่อสร้างและการควบคุม แต่กระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นทั้งหมดค่ะ ซึ่งใน ยี่สิบสอง งวด ความคืบหน้าจริงๆเนี่ยต้องคืบหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทำได้จริงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะคณะกรรมการตรวจสอบการออกแบบก่อสร้างที่ตรวจรับงานในงวดที่ ยี่สิบสอง ก็บอกเลิกสัญญา แล้วก็ยื่นเรื่องไปยังผู้ว่าสตง.เพื่อส่งต่อคณะกรรมการสตง.ตั้งแต่ สิบห้า มกราคม ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่ได้บอกเลิกสัญญา ปรากฏว่าตึกก็ถล่มลงมาก่อนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้จึงอยู่ระหว่างการสอบปากคำให้เสร็จ โดยหลังจากนี้จะขยายผลว่ามีผู้เกี่ยวข้องกับความผิดต่อเนื่องกับบุคคลใดเพิ่มเติมและใน ยี่สิบสอง งวด สตง.จ่ายเงินไปแล้ว เก้าร้อย ล้านบาทค่ะ เป็นงบประมาณที่สตง.ได้รับการจัดสรรมาแล้ว ส่วนกรณีสตง.จะมีความผิดหรือไม่ก็ต้องดูหลักฐานที่รวบรวม ถ้ามีความเกี่ยวข้องหรือว่าไปถึงบุคคลใดจะดำเนินการขยายผลต่อ สำหรับการออกหมายจับในครั้งนี้นะคะ ทั้ง สิบเจ็ด คนเป็นบริษัทเอกชนทั้งหมด และในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่เซ็นรับอาคารจะมีการขยายผลหรือไม่นั้นเนี่ยพลตำรวจตรีนพสินบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงที่ได้จากคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ซึ่งเรายังไม่ได้มานะคะ เป็นชุดที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้น และเราก็ต้องรอผู้เชี่ยวชาญในส่วนนั้นด้วย ทางพนักงานสอบสวนทำงานอย่างตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐาน ไม่มีการกลั่นแกล้งบุคคลหนึ่งบุคคลใด ใครกระทำผิดเหมือนที่บอกค่ะ กรรมไข่ที่ไปก่อไว้ก็ย่อมจะสนองในชาตินี้อย่างแน่นอน ส่วนตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตที่เราเจอศพเนี่ยแปดสิบเก้า ราย นายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีความกังวลใจ เพราะว่าตึกสตง.ความสูงถึง สามสิบ ชั้น และอยู่ห่างไกลจากจุดศูนย์กลางที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ทำไมถึงได้พังถล่มลงมาในลักษณะของแพนเค้กซีเมนต์ได้ จึงได้นำพยานแวดล้อมนะคะ ทั้งคนที่ถ่ายคลิปไว้ในขณะที่อาคารยุบตัวว่ายุบตัวอย่างไรมาประกอบทั้งหมดค่ะ